อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้ผมเป็นคนชอบเสียงเพลงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเสียงเพลงเนี่ยชอบเป็นพิเศษ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ SME เล็กคิดใหญ่จะพาไปดูธุรกิจที่เกี่ยวกับเสียงเพลงด้วย
ใช่ก็เป็นวัสดุที่มีการดัดแปลงและก็มีเสียงเพลงภายในอ่า
ค่ะ เออจะเป็นอะไรติดตามได้ในช่วง SME เล็กคิดใหญ่ค่ะ
เชิญครับ ผมเป็นคนชอบเสียงเพลงครับเพราะเสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจของผม เวลาที่ผมว่างๆจากทำงานข่าวนะครับผมก็จะมานั่งฟังเพลงและตลอดทางที่ผมขับรถมานะครับก็ฟังเพลงมาโดยตลอดแม้แต่สงสัยอย่างหนึ่งแหละครับคุณผู้ชมว่าเมื่อเข้ามาในสถานที่แบบนี้นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าได้ยินเสียงเพลงทั้งๆที่ในมหาวิทยาลัยไม่น่าจะมีเสียงเพลงเกิดขึ้นได้นะครับกำลังตามหาแหล่งที่มาของเสียงอยู่แล้วว่าแม่ตกลงแล้วมันอยู่ที่ไหนกันแน่นะฮะดูเหมือนเสียงจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแม่ดูรอบๆเหมือนเสียงอยู่แถวๆนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้ฮะที่เสียงเพลงจะมาจากเก้าอี้ตัวนี้นะดูแล้วไม่เห็นจะมีลำโพงเลยนะเอ
ทางนี้ครับเสียงมาจากทางนี้ครับ
เอามาจากทางนั้นเหรอฮะ
ครับ
โอ้คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเก้าอี้ลำโพง
ครับ
โอ้
ครับ
สวัสดีครับพี่เป็นคนทำเก้าอี้ตัวนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
แม่เห็นเก้าอี้ตัวนี้แล้วเป็นเก้าอี้ลำโพงนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
ทำจากอะไรครับเนี่ย
วัสดุหลักจะเป็นไฟเบอร์กลาส
ไฟเบอร์กลาส
ใช่ครับ
ทั้งทั้งตัวเลยไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างนี้รับน้ำหนักได้เยอะไหมฮะ
ก็ที่คนที่เคยนั่งก็ร้อยกว่ากิโลนิดหน่อย
ร้อยกว่ากิโลผมประมาณหกสิบห้าโล
ครับ โอ้สบาย
ได้อยู่นะอาจารย์
ครับ
ไม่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 ทรุดอะไรลงมานะ
ไม่สุดนะฮะนั่งนั่งตามสบาย
แม่จุดที่พิเศษก็คือเก้าอี้ตัวนี้ดันมีลำโพงติดมาด้วยฟังเพลงได้ด้วยอาจารย์
<laughs> ใช่ครับ
มีแนวคิดมาไงฮะถึงจะมาทำเป็นเก้าอี้ลำโพงตัวนี้
คือเดิมก็เป็นเป็นผมทำเกี่ยวกับออกแบบตกแต่งสวนนะฮะ
อืม
ก็ทำงานพวกหล่อน้ำพุหล่อหินเทียม
อืม
หล่อบ่อด้วยด้วยวัสดุหลักที่บอกเป็นไฟเบอร์กลาสอยู่แล้วก็ทำลองทำเก้าอี้เพราะว่ามีโมที่เป็นเดิมตัวนี้มันเป็นโคมไฟมาก่อน
เป็นโคมไฟ
อ่าเป็นโคมไฟเป็นเป็นลูกทำคล้ายๆเหมือนพรมทำเหมือนหินเทียมน้ำพุอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
มันก็มีน้ำล้นก็โมเดิมอยู่แล้วเราก็เอ๊ะมันก็ขาดเก้าอี้ในสวนนะแบบว่าลองทำดูลองใส่ขาดูมันก็น่าจะเป็นเก้าอี้ในสวนได้
อืม อืม
ก็ลองใส่ขาดูคราวนี้พอดียุคน้ำท่วม ลำโพงมันก็พังตู้มันดันไปแช่น้ำพัง
ครับ
ก็เลยเอ๊ะสนๆก็เอ๊ะมีดอกลิงดอกยังอยู่นี่
อืมอืม
ลองเอาดอกมาใส่เพราะมันก็หลักการมันเหมือนมันเหมือนตู้ปิดอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ก็จริงๆก็พยายามจะต่อยอดไปเรื่อยเหมือนกับว่า ทำให้สะดวกกับคนที่ใช้ก็คือลูกค้าบางคนก็กำลังคิดว่าเอ๊ะเขามีมือถือเขาอยากฟังเพลงเลยเขาอยากจะ เสียบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็กำลังพัฒนาว่าผมก็ต้องเอา Amplify มาใส่ไว้ในนี้แล้วก็มีรูให้เสียบ ยู เอส บี port
อืมอืม
หรือว่ารูหูฟังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้อาจารย์อย่างนี้วันหลังไปวางใน Apple Store ได้เลยนะ
<laughs> ก็เราก็ดัดแปลงไปตามฟังก์ชันการใช้งานฮะครับ
อืมอืม ใช้เวลาทำนานไหมอาจารย์
อ่ามันขึ้นอยู่ยากที่สุดคือต้นแบบ
ต้นแบบ
คือเราต้องมีต้นแบบที่ perfect ก่อน ก็คืออันนี้ฮะในต้นแบบผมจริงๆแล้วจะบอกว่ามาจากลูกบอล ลูกบอลออกกำลังกายลูกบอลยางอ่ะ
ลูกบอล อ๋อกลมๆใหญ่
ใช่เพราะผมไม่สามารถจะเหลาอะไรให้ได้กลม
ๆอืมอืมอืม
ก็คือลูกบอลออกกำลังกายของภรรยาที่เป็นยางอ่ะ
ใกล้ตัวมากเลยนะอาจารย์
ก็จับอันนั้นมาเป็นต้นแบบเลยครับมาหล่อปูนก่อน
อ๋อ ประยุกต์ใช้
มาหล่อปูนก็ถึงบอกว่าขั้นตอนมันหลายซับซ้อนหน่อยเอาอันนั้นมาหล่อปูนก่อน พอได้แม่พิมพ์ปูนแล้วถึงจะมาหล่อเรซินตัวแรกแล้วถึงจะกลับมาเป็นโมอีก
นี่ชั้นสองตึกคารุอาร์ตนะฮะอาจารย์อ๋อ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ห้องอุตสาหกรรมศิลป์ห้องอินดัสฮะ
คือทุกอย่างที่เราทำเกี่ยวกับ
นี่
ไฟเบอร์กลาสห้องนี้หมดเลยเหรออาจารย์อ๋อโอ้มีของที่เอาไว้ทำเต็มเลยนะเป็นพวกวัสดุต่างๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
อ๋อก่อนที่จะออกมาเป็นลูกเหมือนตัวที่ข้างล่างที่เมื่อกี้เรานั่งกันโอ้เป็นรูปแบบนี้นะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือไฟเบอร์กลาสเลยฮะนี่ฮะถ้าจะเห็นว่า
ทั้งลูกนี้เลยนะฮะอาจารย์
เราหล่อทีละทีละครึ่งฮะ
อ๋อต้องหลอดทีละครึ่งใช่ไหม
นี่ครับคือแม่พิมพ์ที่ที่ผมบอก นี่แม่พิมพ์เก่ามากแล้วครับเพราะว่า
อืม
สมัยก่อนผมก็หล่อเป็นโคมไฟด้วยเป็น น้ำพุด้วยเป็นอะไรด้วย นี่ครับอันนี้เราหล่อเป็นผิวเรียบๆเราก็
อืม
ใส่ใส่สีขาวเข้าไปหน่อย
อืม
ในในเลในเรซินเรซินก็ลักษณะจะเป็นน้ำยาเนี่ยฮะ
หมายถึงว่าก่อนที่เราจะออกมาเป็นลูกอย่างนี้เราต้อง
มีมีแม่พิมพ์ก่อนใช่
ทำแม่พิมพ์มาก่อน แม่พิมพ์อย่างที่อาจารย์บอกว่าตอนแรกใช้
ใช่
ลูกบอลของภรรยามาเป็นแบบนี้นะอาจารย์
ใช่ครับ มาเป็นต้นแบบ
อ๋อ
ฮะแล้ว
พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่พวกน้ำยาอะไรต่างๆเข้าไป
พอเรา พอได้แม่พิมพ์ปุ๊บก่อนอื่นเราก็ต้องทำความสะอาดแม่พิมพ์แล้วก็เขาเรียกทาแว็กก่อนเพราะว่าแม่พิมพ์เนี่ยก็เป็นไฟเบอร์กลาสตัวหนึ่ง
ทาแว็ก อืม
แล้วเราก็จะหล่อด้วยไฟเบอร์กลาส
ครับไม่งั้นมันจะติดกัน
แต่ว่ามันไม่ติดกันเพราะอะไรเรามีแว็กเป็นตัวกั้น
อืม
แว็กก็เป็น แว็กก็เป็น ครีมแว็กเหมือนทั่วไป
ครับ
ครีมทาแว็กเหมือนทั่วไป
พอทาเสร็จปุ๊บทำไงต่ออาจารย์
ที่พึ่งตัวหนึ่งแล้วเราก็หล่อน้ำยาพวกนี้ฮะน้ำยาพวกนี้ก็น้ำยาหลักๆก็คือเรซินอย่างที่บอก
เรซินนะอาจารย์
ฮะ อันนี้โทษทีโทษทีตัวนี้มันก็คล้ายๆกันฮะแต่ว่ามันจะมีความหนืด
ตัวนี้ อืม อ๋อนี่เรซิน
ครับ
ครับแล้วใช้อะไรอีกฮะอาจารย์
แล้วก็ จริงๆวัสดุหลักคือตัวนี้ตัวเดียว
อืม
แล้วเราก็ใส่สีก็ได้ใส่ผงหินหรือผงเขาเรียกผงทัลคัมก็ได้ให้มันเกิดน้ำหนัก
ครับ
อันนี้ที่ที่เห็นสีขาวเนี่ยผมใส่สีขาวแล้วก็ใส่ผงเทาค่ำเพราะเนื่องจาก ไอตัวโมเราเนี่ยมีความลาดชันเยอะ
ครับ
มีความลาดชันถ้าถ้าเราใช้เรซินเพียวๆมันจะไหลมากอง
อื
มันจะมันจะเหมือนเนี่ย
ม มันจะไม่อยู่พูดง่ายๆมันจะเป็น
control ยากใช่
หนาๆตรงกลาง
ใช่มันจะเหมือนนั้นของเหลวอย่างหนึ่งก็ไหลอยู่นั่นแต่ถ้าเราพอเราใส่ทัลคัมช่วยเนี่ยมันก็จะหนืดติดเวลาเราทาก็จะติดง่ายอย่างเงี้ยฮะ
มันก็จะออกมาเป็นลูกอย่างนี้เลยอ๋อ
ครับเวลาเราก็คือทาด้วยแปรงฮะ ผสมตัวเรซินแล้วก็ทาด้วยแปรง
ครับ
แล้วก็พอทาด้วยเรซินผิวแรกเสร็จปุ๊บเราก็วางใยแก้ว ใยแก้วที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นแผ่นๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อจะจะเป็นแผ่นๆใช่ไหมอาจารย์
ฮะ ครับในลักษณะคล้ายๆตัวนี้
คล้ายๆอย่างนี้อ๋อ
ครับมันจะเป็นแผ่นๆวางไล่วาง
แล้วก็วางเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่ออะไรฮะอาจารย์วางใยแก้ว
ใยแก้วเนี่ยแหละเป็นตัวทำให้โครงสร้างของงานแข็งแรง
ที่เมื่อกี้เราเห็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีอื่นมากมายมันเกิดจากขั้นตอนนี้เลยป่ะฮะ
อ๋ออันนั้นคืออันนั้นคือเรา finish ผิวด้วยด้วยเขาเรียกสีพ่นรถยนต์อีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราเป็นงาน outdoor เป็นงานภายนอก
ครับ
ก็คือเราต้อง finish งานด้วยสีสีพ่นรถยนต์อีกทีหนึ่ง
ไม่งั้นมันไม่ทนนะอาจารย์ตากแดดตากลมได้
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราเป็น วัสดุภายนอกเราต้องเราก็ต้องคำนึงถึงการ
อืม
คงทนของสีด้วยอันนั้นแค่งานสีอย่างเดียวก็สี่ขั้นตอน
โอ้โห
ครับ
อ่าจากอันนี้พอหล่อเสร็จปุ๊บไปไปยังไงต่อฮะอาจารย์
ครับ ก็คือ เราจะหล่อได้ทีละครึ่งเพราะสังเกตว่าเรามีแม่พิมพ์แค่ครึ่งเดียว
ครับ
แล้วเราก็ต้อง
อันนี้ก็จะอีกครึ่งหนึ่ง
หล่อหล่อนี้ครึ่งหนึ่งแล้วเราก็หล่อขาเป็นรูปกรวย
อ๋อ
จะเห็นว่ากรวยเนี่ยก็เกิดจากการเอากระดาษมาม้วนๆธรรมดา
ครับแต่ก็เป็นเรซินเป็นไฟเบอร์กลาสเหมือนกัน
แล้วผม ใช่แล้วก็ทำวิธีการหล่อเดียวกัน
อืมแล้วเราก็มาเจาะรู
ใช่ฮะพอเจาะรูเสร็จเราหลักการก็คือเราก็ติดทีละครึ่ง
ติดทีละครึ่งปุ๊บติดมาอย่างนี้
ฮะ แต่คราวนี้เนื่องจากเราเป็นเราเป็นเก้าอี้ด้วยเราก็ต้อง เจาะทางนี้ แล้วก็เพื่อจะวางแผ่นแผ่นที่เป็นที่นั่ง แล้วเราก็เป็นลำโพงด้วยเราก็ต้องเจาะตรงนี้เพื่อจะได้เอามือล้วงใช่ฮะ
อ๋อมาเจาะทีหลังคือหล่อเสร็จแล้วแล้วค่อยมาเจาะทีหลัง
ทำทีละขั้นตอนแล้วก็เอามือล้วงไปทำขั้นขั้นตอนนี้อะไรเงี้ยค่อนข้างจะ
อืม อย่างนี้พอมันเป็น มันเป็นครึ่งหนึ่งแล้วมันประกบอะไรยังไงฮะให้มันแน่น
มันก็แข็งแรงมากเลยฮะ
อ๋อนะแล้วอย่างนี้ทำอะไรให้มันติดกันฮะ
ก็ด้วยด้วยด้วยเรซินอีกทีฮะด้วยเรซินเราก็ทาแล้วก็วางใยแก้วอีกที
อ๋อ
มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันโดยไม่มีรอยต่อใดๆก็คือพอขัดก็ยังแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย
ครับ อืมอืมพอเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ลำโพง
ใช่
ลำโพงนี้ ตอนนี้มีวางขายไหมอาจารย์
ตอนนี้ก็ทำตามออเดอร์ที่ที่ที่โทรเข้ามามากกว่ายังไม่ได้วางขายแน่ๆฮะ
อ๋อมีออเดอร์ที่โทรเข้ามาสั่งแล้ว
ที่ที่ที่ตามรายการแล้วก็ตามเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยฮะที่ที่ผมลงเอาไว้บ้าง
อืม ครับตัวหนึ่งอาจารย์ขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะเนี่ย
ก็ตอนนี้สรุปว่า ถ้าเป็นลำโพงมีลำโพงเนี่ยนะฮะก็
ครับ
ข้างหนึ่งจริงๆลำโพงมันต้องสองข้าง balance
อืมอืมอืม
ข้างหนึ่งอยู่ที่สามสามพันห้า
สามพันห้าก็คู่หนึ่งก็เจ็ดพัน
พร้อมลำโพง ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาเยอะนะอาจารย์
โอ้โห จริงๆตอนนี้ออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้หมายว่าต้องเป็นลำโพงหรือจะเป็นเก้าอี้ เขาขอแค่ ความแปลกไปวางส่วนมากจะเป็นพวกร้านกาแฟร้านอะไรเงี้ยไปวางเหมือนกับว่า ขายความแปลกของตัวมันมากกว่า
อืมอืม
เขาเขาไม่ได้มองว่าเขาจะไปเพื่อจะฟังลำโพงเงี้ยหรือจะไปนั่งจงใจนั่งอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ส่วนมากซื้อไปเพราะว่ามันเป็นเหมือนงานอาร์ตชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ พอมันเป็นในแง่มุมของธุรกิจแล้วอาจารย์มันอาจจะต้องแหมมีหน้าร้านมีการวางอะไรที่โชว์ให้คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นชัด
ใช่ครับ
อาจารย์มีแนวคิดอย่างนั้นไหมฮะ
อืมก็จริงๆด้วยตัวมันเองนะมันมันชัดอยู่แล้วแต่คราวนี้มีมีลูกค้าบางคนต้องการจะเอาโลโก้มาใส่
อืม
บางทีอยากอยากจะใส่
ได้ไหมอาจารย์
ได้ฮะเราทำตามออเดอร์มันเหมือนมันตอนนี้ผมว่าผมทำเป็นงาน art มากกว่าผมไม่ได้
เป็นชิ้นๆไป
ใช่ฮะ
มันก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้ค่อนข้างเยอะจากเดิมแล้วพวกอุปกรณ์ต่างๆมันราคาสูงไหมอาจารย์
พวกเรซินไฟเบอร์อะไรนี้ก็ไม่สูงฮะโดยโดยหลักการโดยกิโลแล้วกิโลละร้อยกว่าบาทตามที่เขาขายอยู่มันก็มี process อื่นมีการทำงานการหล่อการอะไรที่แบบแบบต้องใช้ทักษะนิดหน่อย
อืม
คือทำไม่เป็นเลยไม่สามารถทำได้ง่ายๆฮะ
อืม
มันเป็นมันเป็นเรซินที่มันเหมือนกับเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนได้และอุตสาหกรรมหนักก็ได้
แหมน่าสนใจมากคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ผมเห็นแล้วอยากได้แหมจะอยากจะยกกลับบ้านแล้วนะอาจารย์นะ
ครับ
<laughs> ไปก่อนเลยนะอาจารย์สวัสดีฮะ
ได้ครับได้ครับ
เรายืนมาทุกวันแม่นะฮะขอนั่งบ้าง
ค่ะ อืม นี่ไงเก้าอี้นี้นะคะ สามารถที่จะฟังเพลงได้ด้วยนะคะเป็นเก้าอี้ที่เป็นลำโพงไปในตัวนะคะก็ดิฉันขอหยิบกลับบ้านเลยละกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปจัดงานปาร์ตี้
อ่า อ่าอ่าให้ไปสองตัวเลยสองสีนะฮะมันมีสีโอ้ถ้าวางไว้ที่สวนหน้าบ้านคงสวยน่าดูแล้วก็ฟังเพลง้ไปโอ้โหมันต้องเป็นลำโพงคู่ไงปกติแล้วถ้าลำโพงเดี่ยวมันเสียงมันจะไม่เพราะเท่า
สองตัวเลยจริงหรือเปล่า โอ ค่ะ แต่ต้องเก็บเข้าบ้านด้วยนะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวเสีย
อ่าได้ นี่มันเป็นไฟเบอร์กลาสนะฮะที่ปกติแล้วเขาใช้ทำเป็นเรือเรือเวลาตอนน้ำท่วมเห็นไหม
เหรอ อืม ค่ะ
นั่นแหละตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นวางไว้หน้าบ้านได้เลย
โอ้นั่นต้องขอขอบคุณคุณเทพกิจล่วงหน้า เดี๋ยวฉันเอากลับบ้านเลยนะ
ครับเดี๋ยวไปคิดตั้งทีหลังนะ
อ้าว เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่านะคะ
ครับ
จะคิดเงินแบบนี้ เดี๋ยวกลับมาดู ไอ ที Refresh กันค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ